สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้า ตัวนี้เป็นปืนบีบีกันนะครับบีบีกัน Sniper MB ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับไกสี่สิบห้าองศานะครับ ที่เป็นกำกล้องคนใหญ่ไปเรียวนะ ตัวนี้ปืนเก่านานพอดีปืนช่วงนี้มันขาดตลาดเกือบปีแล้วนะไม่ได้เข้ามาพอดีน้องเขาอยากได้ก็ไปหามันมาก็รื้อออกมาก็ทั้งตัวก็เละ เละ ชุด hop ชุดไกไปหมดเลย ชุดลมก็เนี่ยแหละครับ ไม่ได้เรื่องนะครับเป็นเป็นอลูมิเนียมรุ่นเก่าปืนนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีแล้วนั่นอยู่ ก็ยกทั้งชุดเลยนะครับเป็นชุดกระบอกสแตนเลสลูกสูบแต่งแกลลอดแต่งนะ ตัวนี้ก็ใคร ขาล่างแต่งอันนี้แถมแถมลูกค้า วี ไอ พี เอา <laughs> นั่นอยู่ชุดไกนะครับของเดิมอะที่แบบสี่สิบห้านี่นะสี่สิบห้าองศานะเห็นไหมมันสี่สิบห้าตัวตัวปลายนี่เป็นสี่สิบห้าเห็นไหมตรงนี้นะ ลงมันรุ่นรุ่นเอาเป็นเก้าสิบนะครับเอาเป็นเก้าสิบ เก้าสิบองศาเนี่ยใส่ลงมาแล้วนะ กว่าจะเจาะรูเสร็จปรับอะไรมุมไม่เข้าได้เนี่ยก็สามชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ละ ให้มันเข้าแมทกันละแมทกันกับตัวนี้แหละเป็นแปลงชุดสี่สิบห้าเป็นเก้าสิบองศา อ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะก็ชุดฮอปก็ ชุดวิดาสิบใส่ให้ใหม่หมดเลยทั้งชุดเลยเพราะว่าอันเก่าเละหมดเลย ทั้งขาเลื่อนขาปรับ ขากดเอาเป็นแบบแต่งแล้วก็ยางแต่งนะท่อเดิมนะครับเน้นเอ่อแม่นแม่นไม่แรงมาก <laughs> ไม่แรงมากก็ห้ากว่า <laughs> ห้ากว่านะเด็กก็ลื่นๆปื๊ดๆนะได้นะได้นะฟังเสียง <laughs> แต่ได้จะให้ห้ากว่า ห้าสองห้าสาม ยิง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 แบบเป้าสิบห้าเมตรได้ยี่สิบเมตรได้สบายนะครับเข้าเป้านะครับท่าน เดี๋ยวส่งกลับไปนะครับใครสนใจก็ติดติดต่อสอบถามงานหรือส่งเข้ามาทำนะครับนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ